CoinDesk นะครับเอ่อมีข่าวนะครับ อันนี้เป็น breaking news ของฝั่ง CoinDesk เลยนะ ผมก็ไม่รู้มันสำคัญอะไรขนาดนั้นหรือเปล่านะ แต่ว่าเออก็มีการปฏิเสธนะครับ major crypto firms นะครับ ก็มีการรายงานว่า crypto firm หลาย ๆ เจ้านะ ไม่ว่าจะเป็น เอ เอส ไอ จี ดี อาร์ ดับเบิลยู อะไรเนี่ยนะ ปฏิเสธหมดเลยนะ ปฏิเสธไอการลงทุนของ OPNX นะครับ OPNX คืออะไรครับ มันก็คือเอ่อคุณจูชูนั่นแหละ ก็คือ Three Arrow Capital นั่นแหละนะครับ ของเก่ายังไม่เคลียร์อยู่ดีเปิด Exchange ใหม่ซะงั้นนะฮะ ของเก่ายังไม่เคลียร์ยังหนีคดีอยู่เลย แต่เปิด Exchange ใหม่ชื่อ OPNX แล้ว OPNX จะมาลงทุนเนี่ย ทุกคนกลัวกันหมดเลยนะ กลัวทัวร์ลงนะ ก็ไม่ไม่ตอบรับอะไรทั้งนั้นเลยนะฮะ อันนี้ก็เป็นพาดหัวข่าวของฝั่ง CoinDesk เขานะครับ ผมยังงงเลยแกเปิดไปได้ยังไง แล้วแกเปิดแล้วจะมีคนไว้ใจแกหรอนะครับ Three Arrow Capital เนี่ยนะ ยังหนีอยู่เลย แล้วคุณจะให้พวกเราไว้ใจเอาเงินไปฝากไว้ใน Exchange คุณเนี่ยนะ ไม่น่า work นะ โอเค มันต่ออีกข่าวนึงครับ เรื่องของ Gemini นะฮะ Gemini เนี่ยเมื่อวานผมรายงานไปแล้วว่าเตรียมตัวอพยพมาอินเดียนะ เจอ Gary Gensler แบบนี้ไม่ไหวนะครับ ล่าสุดไปเปิด derivative platform outside US เรียบร้อยแล้วนะครับ ไปเปิดไอ้ derivative นะ ไปเล่นอนุพันธ์กันข้างนอกประเทศนะครับ ในนี้ไม่ได้ระบุว่าไปเปิดที่ไหน แต่ว่าเหมือนผมคลับคล้ายคลับคลาว่าไปเปิดในหมู่เกาะอะไรแถวๆนั่นแหละนะฮะ แถวๆนั่นนะเหมือน Binance ไปเปิดนะนะ ก็เขาไปใช้ท่านั้นกันนะ เอฟ ที เอส ไปบาฮามัสนะ ถ้าเป็นไอ้อะไรนะ Binance ก็ไปหมู่เกาะเคแมนใช่ไหมอันนี้ก็ก็คงแถวแถวเทือกๆนั้นนะนะฮะ ก็ไปเปิดไอ้ derivative exchange แน่นอนนะ ตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่าทุกๆ exchange ผมเห็นแล้วนะ มันขยับนะ มันขยับออกมาข้างนอกประเทศกันหมดเลยนะฮะ แล้วก็เผื่อทางนี้ที่ไล่ไว้เพราะว่าเจอแกรี่แบบนี้เอ่อลมพัดลมเพฮะ ไม่ค่อยไหวเหมือนกัน